อ๋อนี่แผ่นหนึ่งเหรอ
นี่เบียร์เขาซื้อของเบียร์แล้วโอเคเรียบร้อยเบียร์
กระจายที่ตกลง หนูเอาขาที่ถนัดยืนตรงนี้นะคะ ปลายเท้าหนูไม่เกินน็อตหน้า ขาเนี่ยเราต้องงอเราต้องขึ้นไปย่อเข่าแล้วเกร็งข้อขาไว้ เบี่ยงไหล่เพราะว่าตาไปมองขาหลัง แล้วเอาไปวางในจุดนี้ค่ะ ย่อเข่า เพื่อให้ได้ balance เกร็งข้อขาไว้
ย่อเข่า
การปล่อย
อ่า
อ๋อ
พี่สะบัดไหล่
นี่เป็นไงเล่า
นะครับพี่
โอ้โห
ไปไปเลย
ลุย
บอกว่าให้เป็นจังหวะไม่ใช่เหรอ
โอ้โห เป็นไงล่ะ
เบสบิเกิล
โอ้ยเบียร์ตลาดรถไฟมีเครื่องบินด้วย
ไหนอะโอ้
นู่นไงโอ้ลำเบลเลอร์เลย
ย
นี
เฮ้ยเครื่องบินมันอยู่บนตึกได้ไง
่ เฮ้ยมีหมาด้วยเบียร์เนี่ย หมามันทำอะไรเบียร์มันหอนนะหอนไงนะ
มาหอนยังไง
โอ้ยมีอะไรฝั่งนี้อีก มีอะไรอ่ะโอ้เฮลิคอปเตอร์เบลเลอร์เลย โอ้ย
ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องเบียร์จะมารีวิว
ซื้อ
ซื้อไอสเก็ตบอร์ดนะคะ
จ้าตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดรถไฟนะอันนี้เป็นบอร์ดเก่าเบียร์ป้าเล็กให้มามันเก่าแล้ว
รุ่น CX7
ใช่น้องเบียร์เล่นแล้วแบบเหมือนหน้ามันไวเลยจะมาซื้อใหม่ให้น้องเบียร์เนื่องจากใกล้ถึงวันเกิดแล้วนะดีใจไหม
ดีใจ
เราจะมาเลือกของขวัญวันเกิดให้น้องเบียร์กัน
ป๊า ป๊าดู
โอ้ยใจเดี๋ยวป่าเข้าร้านกัน C2 Skate Shop ป่าเข้าร้านกัน ให้เราเอาของเก่าวางไว้หน้าร้านเลยนี่ของเก่าเสียบไว้นี่
เอานี่เลยใช่ไหม
นี่เขามีที่เสียบให้
เอ้ย
แล้วเราไปดูของใหม่กัน
เดี๋ยวเราหยิบอันนี้
<laughs> โอ้มีเต็มเลยเรามาถึงร้านแล้วนะ C2 Skate Shop นะ ลายเต็มเลย แล้วเบียร์เอาลายไหน
ฉันว่าสีแดงสวยกว่านะ
ป๊าหนู
หัวใจเหรอ ไม่ชอบลายไหนคะ
ชอบหัวใจ
ชอบหัวใจเหรอมีให้หนูหรือเปล่า
วันนี้เราจะมา
หมดเต็มไปหมดเลยอันนี้สวยอ่ะ
เราจะซื้ออันไหนดี แม่อยากได้อันนี้ ลายมันสวยดี
ลายเสือนะ
แล้วมีลายเสือด้วยอ่ะ
เสือด้วยแม่ชอบอ่ะ
ถ้า เกิดมันโผล่ขึ้นมา
<laughs> เบียร์อย่าเข้าไปลูก
ป๊าตัดคลิปนะ
จ้าเดี๋ยวตัดให้ค่ะสวัสดีจ้า อันนี้เรามาเจอเจ้าของร้านแล้วคุณพี่ครับคุณพี่ชื่ออะไรนะ
อีจ้า
เอาพี่อีทนะ ตอนนี้น้องเบียร์เขาจะมาซื้อ Surf Skate ดีใจไหม
ดีใจ
โอเค
ไหน
เรามีรุ่นนี้เขาเรียกอะไรนะสปริงเหรอ
เป็นสปริงค่ะเป็นSM ค่ะ
อ๋อโอเคนี่มีสองลายให้เบียร์จิ้มหัวใจเลยนี่เบียร์เอาลายไหนอะ
SM
เอาสีแดงนะคะลูก
เบียร์เลือกอันไหน
จ้า
เลือกได้ไหม
เลือกเลยค่ะ
เลือกอันไหน
สีแดงนะน้องเบียร์ชอบ
แม่ก็ชอบอันนี้แม่ว่าน่ารักดี
น่ารักดี
ฟังเสียงไหม
นี่ เอาใหม่ใหม่เบียร์เข้าใหม่กี่ปั๊มเห็นอ่ะ
คือไหนทำไงนะ คือไม้มันคือไม้อะไรนะคะ
เมเปิล
อ๋อไม้เมเปิ้ล
อันนี้มันไม่ใช่ไม้อัดนะ มันเป็นจากไม้เมเปิลเลย แล้วก็ตัวที่ล้อเนี่ยดูสังเกตดีๆเป็นสปริงเลยนะ
อ่ะ
นี่สปริงมันจะยุบยับยุบยับยุบยับเนี่ย
ไหนเบียร์
เบียร์ตื่นเต้นมากเลยได้ของขวัญ
พี่เอาเท้าเหยียบล้อให้น้องก็ได้ค่ะล้อมันล้อหลังเหยียบเอายันล้อหลังไว้อ้ามจะได้ไม่
เอาเท้าอย่า นี่ เอียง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  ทำไงนะโยกโยกโยกอึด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 เดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหล เดี๋ยวค่อยไปเล่นที่บ้านลูก
โยกได้จริงโยกได้จริง
ยกได้จริงนี่ซื้อทีเดียวนี่กะเล่นจน30เลยนะ
แสดงว่าโยกได้จริง
เล่นจนโตอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องเขาปรับสำหรับอะไรนะให้เหมาะกับน้ำหนักตัวเบียร์นะ
ใช่ต้องปรับตามน้ำหนัก
ใช่ต้อง service นิดนึงเขามีเครื่องมือเต็มเลย ร้านนี้โปรมาก
เรา service ให้ฟรีเลย
ไหนแล้วเรามีอะไรอีกบิ๊ก
เรามีสนับค่ะเอามาแล้ว
เร็วๆลองใส่สนับดูก่อน
ป๊าป๊าดูนี่ห้องมา
ห้องลองใส่สนับดูสิ
ใส่ไง
ปั๊บนี่เรียบร้อยเหมือนสนับมือเลย เบียร์อย่าไปต่อยใครนะลูก
เหมือนของพี่เลยอ่ะ
ตบหน้าทีที่ฟันหักนะ
นี
ปลอด่ภัยนะลองเล่น
โอ้ยเจ็บ
นี่
นี่มาเป็นเซตเลยนะ
หนูขอถอดได้ไหม
ตอนนี้เราขาดแค่หมวกนะเดี๋ยวเราไปหาหมวกที่หลัง
เราขาดหมวก
หมวกมีแต่น้องใส่ไม่ได้
น้องเล็กไป
ค่ะ
ขาด
อันไหนไหนเบียร์ล้มโชว์หน่อยล้มโชว์ โอ้ยโอ้ยล้ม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 โอเคไม่เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
<laughs> นอนนอนนอน
เย้
นะพี่
นี่ดูพี่เขาทำล้อของน้องเบียร์นะ
ในแผ่นก่อนนะคะ จะได้ไม่อาย เพราะถ้าไปซื้อให้น่าจะไม่เหลือ
โอ้มันยากเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะครับอะไรมันเยอะ
โอ้โห มันเครื่องมันเยอะ
เพราะฉะนั้นมาทำที่ร้านนะคะ
เหมือนเบเบดเลยอะ
ยิ่งกว่าครับ
วงแหวนเต็มไปหมดเลย
ยิ่งกว่าเบเบดอีกพี่
นี่ของเบียร์ตอนโดนถอดล้อไปอย่างงี้นะเบียร์ดูของหนูสิเป็นหน้าปีศาจอะล้อหาย
ฮะ อ๋อ
โอ้ล้อหายไปแล้วเบียร์
อ๋อต้องถอดล้อขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ นี่
ค้าขาย
เบียร์ซื้อลายอะไรมา
หนูขอดูหน่อย
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ปีศาจ
ปีศาจเหรอ
อันนี้มันเป็นหน้าแบรนด์ Toy Machine ครับ
ทอยมาชีนว่าเขามีชื่อด้วย
อ๋อนี่มันเป็นหน้าแบรนด์ของตัว Toy Machine นะ
อันนี้เขาเขียนอะไร
ดีใจไหม
ดีใจ
ได้สเก็ตบอร์ดใหม่ ใครซื้อให้
กะ
ใครซื้อให้
แม่
ฮะ
แย่
ฟ้าสิไม่มา
<laughs> ของแพงต้องมาฟ้า
นี
แต่พี่ก็มาทำเซิร์ฟได้หมดเลย
่
แต่จริงๆแล้วมันคือแผ่นสเก็ต
ป่านนี้เอ็กก้าบอกไม่
นี่มีเขาทุบของเบียร์แล้วปกปักปกปักปกปัก
เราขึ้นเหล็กสเก็ตบอร์ดนะไอ้ที่ขึ้นบันไดที่ตกลงมา
โอเคเรียบร้อยเบียร์ของเบียร์ได้แล้วเบียร์มาเนี่ยมาดูเร็ว
ต้องมาจอดีข้างหลังยัง
นี่
อะไรนะ
หนูขึ้นเนินแบบปล่อยได้แล้ว
ใช่
โอ้เก่งจังเลย
เก่งมากเดี๋ยวลองอันใหม่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า กระเป๋าน่ารักนะ
เฮ้ยมีกระเป๋าด้วย
กระเป๋าทางร้าน
กระเป๋าน่ารักไหม
ใช่
นี
ป๊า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 ดูนี่น่ารักไหม
่
เรา
นี่ปลาซื้อให้เบียร์แล้วไงอันนั้นอ่ะอันนี้กระเป๋าน่ารักอ่ะ
อันนี้ซื้อแล้ว
ว่าอยากได้รถ
โอ้
เพราะส่วนมากที่
นี้อ่ะ
มอไซค์
เป็นรอย เวลาใส่เลนหลับเราจะขึ้น ยิ่งไปชน
อันนี้มอไซค์ผู้ใหญ่ใช่ไหม
มอไซค์เด็กก็ขับได้ผู้ใหญ่ก็ขับได้ครับ
อ๋อ แต่มันดูแรงอ่ะ
ไม่แรงไปนี่เองก็ใส่ได้เอง
<laughs>
ได้
โอ้ยเบียร์
แต่ต้องหยอดใส่น้ำเติมน้ำมันจริงนะครับไม่ได้ใช้แบบ
แต่ป้าหนูอยากนั่งด้วย
ถ้าเด็กขับมันก็แรงอยู่อะพี่
ป้าหนูอยากนั่งด้วย
เบียร์น่าจะยกล้อนะถ้าเบียร์อย่างนี้
เบียร์น่าจะยกล้อ
น้องถ่ายครับ
ไอ้ไม่ทีนี่คืออะไรนะคะ
อันนี้นะคะสำหรับตัวเมียตรงนี้ไข
อ๋อนี่นี่นี่
อ๋อ
แล้วมันจะมีสองฝั่งนะเล็กเล็กกับใหญ่
อืม อืม
เล็กคือล้อ
เล็กคือล้อ
ใหญ่คือตรงนี้ตัว
อื
คิงพินไว้ปรับ
ม
อ๋อ เหมือนกัน
ด้านหลังหน้าหลังเหมือนกัน
โอเค อุปกรณ์ครบ
แต่แทบไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากเพราะเราแทบไม่ต้องปรับอะไรเพราะเราทำให้เรียบร้อยแล้ว
อืม อ๋อโอเค
เลย
ครับผมนอกนั้นก็ไม่มีอะไรมาก
สะดวกสะดวก
ล้อหมุนเรียบร้อย
นี่เรียบร้อยเบียร์ของเบียร์เรียบร้อยแล้ว
เหลือไฟเดี๋ยวแม่ไปซื้อไฟมาให้
เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวป้าจะซื้อไฟมาติดขอบ
ไฟคริสต์มาส
ใช่
ไฟ
หนูจะเอาสักกี่หลอดลูก
มีเคเบิลทั่วไปเลยครับพี่
<laughs> น้องเบียร์ ตอนแรกมาตามหาล้อมีไฟนะไม่มี <laughs> อ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่เขาจะไปสอนน้องเบียร์เล่นข้างนอกนะไปดูกันปะ
ไป
นี่
แล้ว
เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการขึ้นการลงก่อนนะคะ หนูยืนดูก่อนค่ะ นี่นะคะ เวลาหนู
พี่นะ
จะขึ้นหนูยืนใกล้ๆบ่อยอย่างนี้ค่ะ
ดูค่ะ
หนูยืนเสร็จใช่ไหมหนูเอาขาที่ถนัดยืนตรงนี้นะคะ ปลายเท้าหนูไม่เกินน็อตหน้าค่ะ จำองศางอเข่าไว้ค่ะ พอขาเนี่ยเราต้องงอเราต้องขึ้นไปย่อเข่าแล้วเกร็งข้อขาไว้อ่ะขั้นตอนแรกคือ เบี่ยงไหล่เพราะว่าตาไปมองขาหลัง แล้วเอาไปวางในจุดนี้ค่ะ แล้วเบี่ยงไหล่เข้ามาอีกค่ะ แล้วปรับเท้าหน้าให้เหมือนเท้าหลังค่ะ ย่อเข่าเพื่อให้ได้ balance เกร็งข้อขาไว้
ย่อเข่า นี่ไปแล้วไปแล้ว
เวลาลงครับ ปรับไหล่บิดเท้าครับ แล้วแหย่ขาลงเลยครับ
อืม อ
วิธีการไถก็เหมือนกันครับ
ืม
เหมือนวิธีการขึ้นการลงเลยครับ เราไถเบาๆ เริ่มต้นด้วยการไถเบาๆก่อนครับพี่ไม่ต้องไถแรง
ครับ
ไถเบาๆด้วยการใช้ปลายเท้าแตะออกไปเบาๆ
อ๋อโอเค
ขึ้นย่อ อย่าเพิ่งไปโฟกัสการย่อครับ โฟกัสให้มัน balance ให้มันไม่ดุกดิกก่อน
อืม
บิดลงไถต่อครับ ให้รู้สึกชินกับมันครับพี่ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ค่อยมาหัดโยกครับพี่
อืม
เบียร์มาลูก
อ่ะเบียร์มาดูเบียร์มาดูคน
เบียร์ลองให้พี่สอน
วิธีการหัดโยกก็คือ มันคล้ายๆใช้แรงโน้มถ่วงของการต่อยครับ เหมือนการต่อยบิดแรงโน้มถ่วงครับพี่สะบัดไหล่
อ๋อ นี่เป็นไงเล่า
นะครับพี่ ย่อเข่าให้เยอะ
โอ้
เนี่ยครับ
นี่ เดี๋ยวป้ากลับเล่นเองดีกว่าอย่างงี้
มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
เขาเล่นเหมือนง่ายเนาะ
ใช่
อืม
เรานี่ยังยืนมาก่อน
<laughs>
นี่คือวิธีการเริ่มต้นนะครับ
อ่ะเบียร์มาลองเบียร์มา
เบียร์ไปลอง
มาลองถ่ายรูปค่ะ
<laughs>
อ่ะ
อ่ะเบียร์ลอง
พี่เขาสอนยังไงอันดับแรกทำยังไงคะ เอามาเข้ามา
คล่อมไปเลยคล่อมไปเลย เหมือนเราคล่อมจักรยานใช่ค่ะ
โอเค
อืมอ่า
โอเค
ไถค่ะ ไถหนึ่งทีแล้วยืนค่ะ
อ่ายืนถ่ายแล้วยืนถ่ายแล้วยืน
ยืน
นะครับใจนั้นขึ้นลงก่อนค่ะ
ตัวเขายังขึ้นไม่เป็น
ขึ้นลงก่อนขึ้นลงก่อน
เบี่ยงตัวขึ้นลง
อ่ะเนี่ยพี่จับให้อ่ะ
ไม่เป็นไร
พี่จับให้
เหยียบล้อให้พี่เหยียบล้อให้ไม่ต้องกลัวค่ะ
คล่อมก่อน
อันนี้เขาเรียกว่าคอมค่ะ
คล่อม
อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันนี้เขาเรียกว่าคอมนะคะ
เออ
คอมเสร็จหนูขาที่ถนัดขึ้นค่ะ
ขึ้นมา
ยืนตรงนี้
ขาขวาขึ้น
ขาหลังค่อยๆขึ้นมาเหยียบน็อตตรงนี้ค่ะ
ขึ้น
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เบี่ยง
ขึ้นเลยไม่เป็นไรเขาจับให้แล้ว
ไหล่เบี่ยงไหล่เบี่ยงไหล่ เบี่ยงไหล่เสร็จเบี่ยงขาหน้าปุ๊บ ขยับเท้าหลังไว้หน่อยค่ะ
ขยับไปข้างหลังหน่อย
อ่ะหน่อย
ขยับไปนิดนึง
อย่าอีกอย่าอีก
โอเคค่ะย่อเข่า
ย่อเข่าย่อเข่า
หน่อย
ไป
โอเคค่ะ
โยกดูโยกดู
ไป
ลองโยกดูค่ะ
โยกโยกหน้ายกหลัง
กดหน้ากดหลัง
กดกดไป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 
กด
ไปไป
แรงๆค่ะ
กดแรงๆโอ้
กดแรงๆก็ค่อยๆไปแล้วเห็นไหม
ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เห็นไหมคะ
เวียงเวียงเลย
เวียงเลย
อย่างนั้นเลยค่ะ
เวียงเวียงเวียง
เอาเลย
ลุยลุยลุย
โอเคค่ะ
โอ้ เบียร์เป็นแล้วอ่ะ นี่ แต่ เอ้ยเบียร์ถอยกลับบ้านเลยเบียร์ถอยกลับบ้านเลยไม่ต้องขึ้นรถแล้ว <laughs> นี่โอ้โห เป็นไงลูกฉัน
โอเคไหมลูกเออแม่ว่ามัน
เอาไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ถึงไหนแล้วเอาพอแล้วโดนแดดหยุดหยุดก่อนหยุดหยุด
ดีโค้งโค้ง
อย่าโค้ง
โค้งโค้งได้โค้งได้โค้งเป็น
ไปเลยโยกต่อยกต่อ ยกต่อยกต่อ ไปกลับไปหาพี่เขา
แข็งไหมโอเคไหม
โอ้โหเป็นไง
ถือว่าแข็งไปไหม หรือว่าไม่โอเคแล้ว
โอเคแล้วนะ
นะครับพี่
อ๋อ
ตอนแรกๆน้องจะกำลังไม่เยอะขนาด
อืม
น้อยอย่างเงี้ยแหละพี่เดี๋ยวพอเล่นไปสัก2 อาทิตย์เดี๋ยวจะเร็วกว่านี้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวน้องจะคล่องตัวมากกว่านี้พี่ดูอีก2 อาทิตย์พี่ ดูคลิปนี้ไว้แล้วพี่ไปดูอีก2 อาทิตย์ข้างหน้าพี่
โอ้โหได้เลยไปหยุดลูกหน่อย ตามไม่ทันแล้วตามเร็วๆ ลองชนลูกของใหม่ โอ้ยอย่าล้มใส่ต้นนี่นะกระบองเพชรนะ นี่ โอ้โหเบียร์เด็ก street โอ้
ช้าๆเดี๋ยวเรา
ช้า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 
อัน
ระวังเธอเห็นล้อหลังยกอ่ะ
เดี๋ยวค่อยมาเฮ้ยเร็วได้
โอ้โหไงล่ะ
โค้งเอง
โค้งเองแล้วอ่ะ
แต่เขายังขึ้นลงไม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็เรียนรู้เขาเองอ่ะ
เท้าหลัง
ใช่
หนูเก่งแล้วหนูยืนเก่งแล้วแต่เพียงแค่เท้าหลังหนูต้องขยับมาอีก
โอเค
เก่งเท้าหลังแล้วหนูว่าเก่งเท้าหลังเพื่อไม่ให้ล้อมันกระดก
โอเค
คือเราใช้โยกแค่เท้าหน้าเท้าหลังเราไม่ต้องกดโยกมันอ่ะลองดูค่ะ
โยกแค่เท้าหน้านะคะ
ได้ไหมอ่ะ
ลองดู
โยกไป
โยกไปโยกไประวังกระบองเพชรด้วยเบียร์กระบองเพชรโอ้ย ไปลุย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 
น้องเขาน่าจะยังเกร็งหลังหรือเปล่า
ยัง เกร็งหลังไม่เป็นอ่ะ
ค่ะ เขาโยกไปทั้งตัวไป
ใช่
ใช่โอ้โห
พี่ กดเยอะมากครับ
อ๋อ
โอ้โหเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะ
นี่
อาจจะคลายทักหลังให้หน่อย เพื่อให้มันไม่ยก
นี้เราจะทำการปรับล้อหลังนิดนึงนะเนื่องจากเบียร์เล่นแล้วยังแบบกระดกนิดนึง
มันกระดกไปหน่อยแสดงว่าน้ำหนักขายังไม่ค่อยมี
ใช่ต้องให้เบียร์ฝึกกว่านี้
เป็นไรอ่ะ
ยกไป ไปทางขวาหน่อย เดี๋ยวลงท่อนะ
ดีขึ้นนะ
นี่
ไม่ค่อยยกเท่าไหร่
โอเค
เพราะว่าบูชชิ่งค่อนข้างแข็งนะพี่ตัวนี้ แต่ก็ดีครับอายุงานมันได้นาน
โอ้โหเบียร์
ถ้าปรับขนาดนี้พี่ขึ้นไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อย่าเลยเธอ
ขึ้นไปนี่ ยวบลงไปฝั่งหนึ่งเลยพี่ ยวบแน่ๆพี่
<laughs> โยนไปแน่
เลยล้มแน่ใช่ไหม
เปิดไหล่มาอย่างนี้ค่ะ
เลี้ยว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 
นี่เปิดไหล่
เปิดไหล่เปิดไหล่ยกไหล่ยกไหล่
เดี๋ยวหนูต้องโยก
เออ
เวลาหนูเลี้ยวไปฝั่งนี้ใช่ไหมหนูก็เปิดหันไหล่มาอย่างนี้
อ๋อนี่นี่
หนูต้องเหวี่ยงข้างไหล่หน่อยอย่างนี้หน่อย
นี่นี่
เวลาหนูเปิด
เบียร์ดูปะเบียร์เงี้ยเบียร์
อะไรปาเต้นละ
แล้วหนูจะไปทางไหนหนูก็เปิดไหล่กลับไปทางนั้นค่ะ
ไหนโค้งมาทางนี้ให้แม่ดูดิ
เวลาหนูจะมาซ้ายหนูก็ปิดไหล่กลับมาค่ะ
อ่า ปิดไหล่ปิดไหล่
ทางนี้ห
โอ้
นูไม่มองข้างหน้า
โฟกัสแต่โยกเดียวเมื่อกี้ผมเห็นอยู่
อืม อ๋อ
เหยียบไปข้างหลังอีกค่ะ
เอาขามาข้างหลังอีกเออไปไปไป โอ้โหดู
ไอ้ดีแต่น้องเก่งนะเนี่ยปกติเด็กผู้หญิงลงนะครับเจอหลุมยังไง แต่น้องใส่เลย
ที่บ้านหลุมเยอะ
ที่ว่าหลุมเยอะ
อ๋อแสดงว่าเขาเจอหลุมแบบนี้มาเยอะ
ผ่านความลำบากมาแล้ว
แต่เก่งครับถ้าผ่านการลำบากมาแล้วจะไม่ค่อยแบบอันนี้หน่อยครับพี่
โอ้ยเบียร์ลบเบียร์ลบกระบองเพชร
อยากใกล้กระบองเพชร
เลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยวไป
เลี้ยวมาฝั่งนี้ค่ะ
ไปเร็วๆเลย
ไปเร็วๆเลย โอ้โห
ไป
ลุย
ไปเลย
บอกว่าให้เป็นจังหวะไม่ใช่เหรอ
ก็แม่ให้ซิ่งๆอ่ะ
ก็เป็นจังหวะไงจังหวะ
โอ้โหเป็นไงล่ะ น้องเบียร์ซอมบี้
เอาโค้งโค้ง
เลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้ง
เออนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ
นั่นแหละ
ไปเลยไปต่อเลยไปต่อเลย
ไป
ลุยลุยลุย
ทางนู้นเลย
ไปทางโน้นไปทางโน้น โอเคไหลก็เริ่มธรรมชาติแล้วนะ นี่น้องเบียร์ฝึกเล่นประมาณ1 อาทิตย์เองนะ
อ๋อโอเคอยู่เออดูแข็งแรงดีว่ะ
โอ้โหนี่ไม่อยากส่งคลิปให้ย่าเลยเนี่ย เดี๋ยวย่าถามซื้อเท่าไหร่อีก
300 300
300นะ300เตรียมไว้
ไม่มีจริงแน่นอนพี่
เบียร์หลบอุปสรรคด้วยค่ะ
แม่เดี๋ยวก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคันคันคัน
ปวดขา
อ๋อเจ็บขา
ปวดขา
อ่ะพักก่อนพักก่อนลงมาพักก่อน
โอ๊ย
โอ้ยระวังลูกโอเค
เจ็บไหมปะ
ขอบคุณพี่เขายังขอบคุณก่อน ขอบคุณค่ะโอเค อะไรอะ อุ้ยเฮลิคอปเตอร์นี่ มันมีปากไดโนเสาร์ด้วยไปดูกันใกล้ๆป่ะ
โอ้ยเล่นได้ไหมเนี่ย
เล่นได้นี่ตอนนี้เราอยู่ข้างเฮลิคอปเตอร์นะพอนโตร
ไม่ไหว
Denim Carnival โอ
โอ้ย้
ยไม่เป็นไรค่ะ เราได้ Surf Skate ใหม่มา
เจ็ดอ่ะ
เบียร์ลุยจากร้าน C2 นะ ใส่รองเท้าเสร็จแล้วต้องยืนค่อมนะยืนค่อมยืนค่อมก่อนค่อมก่อน
No
ค่อมเสร็จเอาขาถนัดขึ้น แล้วก็ขาหลังขึ้นตามตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละพอแล้ว
No
ทีนี้
ขึ้น
ขึ้น แล้วไปเลย ลุยเลย
โอ้ยเนิน
ไปเลยเว้ยมีน้องหมามาเล่นด้วยอ่ะ <laughs> นี่ โอ้โหเป็นไงผิวไหม
น้องหมามาเล่นด้วย
<laughs> น้องหมาชอบเบียร์ เบียร์เลี้ยวโชว์เลี้ยวโชว์เลี้ยวกลับมาโค้งตีโค้ง
โค้งโค้งทางนี้ ทางนี้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โค้งหลัง
โอ้โห เป็นไงล่ะไปต่อเลยไปต่อเลย ไปต่อเลยทางนี้เบียร์ทางซ้ายทางนี้มาทางนี้มาข้างคอปเตอร์นี่
ไปเลย
มาเร็วมาเร็ว
ไปเลย
มาเลยมาเลย
กว่าเฮลิคอปเตอร์ต้องขึ้นไปก่อน
<laughs> อันนี้เขาน่าจะพังแล้วนะลูกเขามาตั้งโชว์ขึ้นไม่ได้หรอก <laughs> โอ้โหเบียร์
มาทางนี้สิ
ไม่เป็นไรให้เขาเล่นทำธรรมชาติเลยเบียร์
ตัวหลุด
อุ้ยระวังกลวยเขานะลูกเขาตั้งไว้ <laughs> เอาของเขาลูกของเขา
เข้าเลยลูกเข้าไปเลย
<laughs> ไป
เข้าเลยลูก
โอ้โห
เข้าเลยเออ เข้าเลยเออ
เป็นไงล่ะเบียร์เข้ากลวยไปแล้วอ่ะ
เข้าเลย
<laughs> นี่
เอออย่าทำกลวยก็พังนะ
โอ้ยระวังลูกระวัง
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตเลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวมากลับมากลับมา ไปทางคอปเตอร์ต่อคอปเตอร์อยู่ไหน ไปเลยไปเลย
พี่ก็มี
ซิ่งเลยค่ะซิ่งเลย
เข้ากลวยอีก
<laughs>
เข้าสองกลวย
อ๋อเปิดไหล่เบียร์อย่าลืมเปิดไหล่ค่ะโอ้โหเป็นไง นี่มีปากไดโนเสาร์ด้วย
เออ
สวยจังเลย
มันน่าจะพังแล้วนะ
ก็ดูดิเบียร์น็อตเนิร์ดหายหมดแล้ว
ไม่แล้วพังแล้วเขาจะเอามาตั้งตรงนี้ได้ยังไง
เขาก็ขึ้นรถบรรทุกสิ
มันหนักนะ
ใครจะบ้าขับมาล่ะ
จริงเหรอเขาอาจจะกลับ
เวอร์มาก
เรียกหลุมโลกหลุมหลุม
ไม่มีลิงด้วยลิงพอนโต้ ไปเลยไปตีคู่มาเลย
ถ้าเกิดรอดใต้อะ
ไม่ได้โอ้มันเตี้ยไปลอดใต้ไม่ได้
รอดได้รอดได้เอาดิมาเลย
ลอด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 
เอานั่งลง
ได้ไม่โดนหัวไม่โดนหัว
นั่งลง นั่งลง
จึ๊บจึ๊บ
ไหนพี่สอนนั่งไงนะนั่งเซิร์ฟยังไงนะ
ย่อเข่าย่อเข่านี่ ไปต่อเลยลูกไปต่อ
นั่งผิดท่าแล้ว มอง
โอ้โหเป็นไงล่ะ เก่งจังเลยเนี่ยฮะอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ปีนี้เบียร์4 ขวบแล้ว
4 ขวบ4 ขวบสิ้นเดือน
4 ขวบสิ้นเดือนนี้นะ โอ้เบียร์กระโดดขึ้นเก้าอี้แล้ว
หนูเห็นเขากระโดดขึ้นเก้าอี้เก่งมากเลย
ใน TikTok ใช่ไหม
ไปไหนน่ะไปไหนมองข้างหน้า ไปไหน
อ๋อ ไม่สนใจเลยแล้วตอนนี้
หมีกันเนาะ
นี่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  จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเดี๋ยวส่งคลิปให้ย่าดูนะ โอ้โหเป็นไงล่ะ
เขามีสเก็ตบอร์ด
อ๋อของเขาสีเหลืองสวยเชียวเป็นรูปสไมล์ ตอนนี้ระหว่างรอกับข้าวเสร็จนะเราเอาเบียร์มาเล่นตรงนี้เลยลงลานตลาดรถไฟศรีนครินทร์
รอดได้
อ่ะรอดรอดเลยลูกรอด รอดรอด ไม่ต้องรอดก็ผ่าน
มันน่าจะพังแล้วหนูว่า
ใช่มันพังแล้วลูก โอ้ ป้าตัดหน้าหนู โอ้โหพลิ้วเชียว โอ้แสงตอนเย็นสวยมากเลย
แม่ไปดูน้ำค่ะแม่มี
เสียดายไม่ได้ขาตั้งกล้องมัน ลุยลูกลุยลุย
ป๊าหนูเอาลงก็ได้
นี่
หนูเอาลงแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องเสียดายกลัวเขา
จ้า สวยมากเลยตลาดรถไฟตอนเย็น
ป๊าหนูอยากเข้าไปเล่นน่ะ
โอ้เขาปิดอยู่เขาล็อกอยู่เข้าไม่ได้ค่ะ
แล้วให้เขาเปิดยังไม่ล็อกก่อน
คนเปิดไม่รู้ไปไหนป้าก็ไม่รู้เขาไปไหนเปิดไม่ได้ เราเล่นอันนี้แหละเล่นเซิร์ฟสเก็ตนี่ป้าซื้อให้หนู
เขามาเล่นด้วยละ
โอ้เปียไปเพื่อนเล่นแล้วอะ
ทันทัน
คัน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 ขา ไหนเดี๋ยวเอาใหม่ดิคันไง คันเป็นลิงเลย ไอ้จ้าไหนมีด้วยเหรอ
ที่หนูโชว์น่ารัก
คล่อมก่อน
แล้วใครจะจับหนูอ่ะ
เอาขาถนัดขึ้น แล้วขาหลังตาม ขาหลังขึ้นตามแล้วก็ไปเลยไปเลย เอาขามาละโอเค ดิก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 ไปเร็ว
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
แล้วหนูไปมองเขาทำไมล่ะลูก
เอา
เอาโค้งไปไหน
ไปไหนอะ
จะชวนหาสิจับตา
ไม่ชนหรอกโอ้โหอยู่ไกลเป็นกิโลเลยเบียร์
ไปให้ถึง
เวอร์มากมาถึงเฮลิคอปเตอร์แล้ว
เวียงแขนดิเวียงแขนเลย
เวียงแขนเวียงแขนทรงตัว เน่เน่เน่เวียงเวียง
แขนย่อเข่านิดนึง
โอ้โห เป็นไงล่ะ
ขนาดเมื่อก่อนไม่ได้โยกนะ
<laughs> ขนาดเมื่อก่อนเลยเหรอ ไม่มี ไม่มีหลุมตรงนี้ไม่มี เวียงแขนเวียงแขน โอ้เป็นไงล่ะ สุดพลิ้วอ่ะ
ไปถ่ายคลิปแล้ว
<laughs> ระวังหินระวังหินเบียร์มีหิน โอ้โหเป็นไงเต้นหน่อยเต้นหน่อย จุ๊บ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 
ไปจังไต
<laughs>
โอ้เบียร์
ไปต่อเลยอ่ะ
หมด
นี่เย็นๆคนมาเล่นเต็มเลยนะ โอ้เขามีที่สลับด้วย สองซ้ำ <laughs>
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องเบียร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จริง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  <laughs>